สวัสดีครับ กลับมาพบกับ คลิปสอนรูบิกนะครับ คลิปนี้เป็น Megaminx ในส่วนของ last layer นะครับ ซึ่งจะพูดถึง Two Look OLL นะครับ ซึ่ง ก็อันเนี้ยจริงๆแล้ว เป็นวิธีการที่แต่ละคนน่ะต้องไป ศึกษาเรื่องของสูตรที่เป็น 7 สูตรหลัก แต่เนี้ยมันจะมีเป็น 10 เลยเนาะ เพราะว่ามันเยอะนะ ผมก็ไม่หมดเหมือนกัน แต่ผมใช้การความต่อเนื่องในการเล่นนะครับ ต้องบอกก่อน นะครับ วิธีการแรกเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะมีสัก 3 สูตรที่สามารถเอาสูตรนี้ก่อนที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว flip ให้เป็นบวกเลย ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ขึ้นปัด 2 ครั้งครับ ดูใหม่นะครับ ขึ้นปัด 2 ครั้งครับ ลง 2 ครั้งครับ หน้าตามขึ้นหน้าทวนนะครับ แล้วก็ปัดกลับนะครับ แล้วก็ลง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นี่คือสูตรที่ผมใช้นะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องไปเห็นไหมครับว่ามันเป็นดาวกรณีนี้จะมีอยู่เป็น 10 กรณีนะครับ ก็คือการฟลิปให้สีพวกนี้มันเต็มนะครับ แต่จริงๆอันนี้ทำ skip ได้ แต่ว่า ผมไม่ได้สอนเนาะ อาจจะทำแบบนี้เลยก็ได้ แต่ว่ามันก็จะมี PLL เข้ามานะครับ ยังไงเดี๋ยวดูว่าอันนี้ก่อนแล้วกัน เนาะ นะก็คือ flip สีด้านบนขึ้นมาก็คือสีเทาจะต่างจาก ใน beginner นะครับ ที่เราต้องทำให้ edge มันตรง แล้วก็มาทำอย่างนี้เนาะ แล้วก็ถึงสลับอีกครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนี้ก่อน เนี่ยครับ ก็คือทำให้มัน flip สีด้านบนขึ้นมาแล้วก็ใช้ PLL ซึ่ง PLL ก็เป็น Two Looks เหมือนกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมสอนอีกครั้งหนึ่งดีกว่าว่าแต่ละอันผมใช้อะไรบ้างนะ อ่ะ อันแรกก่อนนะครับ อันแรกที่เป็นตัวอย่างนี้นะครับ ผมใช้เป็น ปกติเลยหน้าตามนะครับ ขึ้นซ้ายลงขวาหน้าทวนนะครับ บางคนอาจจะไม่ skip เหมือนกันเนื่องจากว่าผมเป็นกรณีที่มัน skip อะเนาะ อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ผมใช้เป็น ตัวนี้แหละครับ แต่ว่าหมุนคูณ 2 เข้าไปคือขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายลงขวาแล้วก็หน้าทวนนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ อ่ะเป็นตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เหมือนตอนแรกเลยขึ้น บน 2 ครั้ง ลง 2 ครั้ง หน้าตามขึ้นหน้าทวน บนหมุนกลับ 2 ครั้งครับ ลงหน้าตาม ขึ้นหน้าทวนนะครับ ลองกอดูนะครับ แล้วก็ทำที่เหลือนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จเนาะก็ทำ PLL อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ อ้าวหมุนผิดนะครับ คือจริงๆแล้วผมอาจจะสอนเร็วมากนะครับ แต่จริงๆแล้ววิธีการฝึกก็คือหลังจากที่เราทำเป็นบวกแล้วครับ มันจะมีสูตรอยู่ แต่ว่าผมยังไม่ได้สอนในเดือนนี้นะครับ อาจจะเป็นอีกสัก 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะมีการสอนอย่างแน่นอนทั้งหมดนะครับ ยังไงก็อันนี้พูดคร่าวๆ แล้วใครที่สามารถหาดูได้อ่าน notation เป็นอัลกอริทึมเป็นนะครับ ก็สามารถไปหาดูตามเว็บไซต์อื่นๆได้นะครับ ก็ จะได้มีความไวในการพัฒนานะครับ ก็จริงๆแล้วอันนี้เล่นก็5นาทีแหละ3นาที2นาที5นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างผมเล่นกว่าจะได้ต่ำกว่า1นาทีเนี่ยก็นานนานมากนะครับ ตอนนี้ก็เล่นได้ต่ำกว่า1นาที ก็คิดว่าพอแล้วนะครับสำหรับการเล่นเพราะว่ามันก็ค่อนข้างยากนะครับก็ถ้าใครสนใจฝึกหรืออะไรเงี้ยครับอยากถามก็ถามมาในเพจได้นะครับก็เราก็มีแนะนำนะครับว่า ทำยังไงทำยังไงนะครับฟรีนะครับไม่ได้เสียเงินแต่ว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็อาจจะตอบช้านิดนึงหรือว่าอาจจะตอบไม่ได้บ่อยมากนะครับเพราะว่าผมต้องทำงานด้วยอะไรด้วยนะครับก็ทักมาในแฟนเพจได้นะครับเรามีคลิปช่องทางการติดต่อก็ไปดูกันได้นะครับยังไงคลิปนี้เนี่ยพูดประมาณนี้เนาะส่วนเรื่องของเนี่ยอย่างเงี้ยครับก็คือสูตรปลาเนาะก็ ไป ลองหมุนดูนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นบวกข้างนะครับ เนี่ยครับก็ลอง ไปค่อยๆดูว่าไหนมันตรงกับ3คูณ3ก็สามารถที่จะประยุกต์ได้นะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ได้นะครับเนี่ยครับก็จะรู้มากขึ้นนะครับ หลักๆมาจาก3คูณ3แทบทุกสูตรนะครับอาจจะต่างกันแค่ไม่กี่สูตรยังไงลองไปดูได้นะครับ ก็คลิปนี้แนะนำเฉยๆนะครับกับ Two Look OLL นะครับก็ลองไปดูนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ